เรื่องการเมืองนะครับ
ครับ
จากเรื่องการเมืองไปเลยเรื่องเศรษฐกิจกันบ้างนะครับนี่ระดับหนี้สิน สาธารณะนะครับหนี้ของประเทศเนี่ยก็ไม่ทำให้ประเทศเสี่ยงต่อการล้มละลายนะครับรัฐบาลยังคงมีความสามารถในการชำระหนี้ครับ นาง แพริเชียมงคลวนิชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะนะครับเปิดเผยว่าตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลและก็ความคิดเห็นเกี่ยวกับหนี้สาธารณะนะครับในประเด็นการกู้เงินของรัฐบาลจะเสี่ยงทำให้ประเทศไทยล้มละลายนั้นยืนยันว่าระดับหนี้สาธารณะในปัจจุบันยังไม่ก่อให้เกิดปัญหาการคลังแต่อย่างใดครับเนื่องจากรัฐบาลยังคงมีความสามารถในการจ่ายหนี้ก็ พร้อมทั้งคอยมั่นใจว่านะครับนะทางด้านของสำนักบริหารหนี้สาธารณะ นี้แหละครับยังให้ความสำคัญสูงสุดกับการบริหารจัดการหนี้สาธารณะเพื่อสนับสนุนการลงทุนและก็ดำเนินตามมาตรการของการคลังภายใต้ต้นทุนและก็ความเสี่ยงที่เหมาะสมครับรวมทั้งชำระหนี้อย่างเคร่งครัดครบถ้วนตามกระบวนกรอบวินัยทางการคลังครับซึ่งส่งผลให้ระดับความน่าเชื่อถือของประเทศอยู่ในเกณฑ์ที่ดีน่าลงทุนนักลงทุนทั้งไทยและต่างชาติเชื่อมั่นนะครับในความสามารถในการชำระหนี้ของรัฐบาลซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองของความมีเสถียรภาพความโปร่งใสของทางการเงินการคลังของประเทศและก็ไม่ได้อยู่ในความเสี่ยงจะล้มละลายแต่อย่างใดครับประเทศไทยจำเป็นต้องดำเนินนโยบายการคลังแบบขยายตัวเพื่อยกระดับการพัฒนาของประเทศคุณภาพชีวิตของประชาชนผ่านการกู้เงินนะครับเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณเป็นสำคัญกับที่ผ่านมารัฐบาลมีโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานครอบคลุมทุกสาขามีแผนในการลงทุนอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งจัดทำแผนบริหารหนี้สาธารณะระยะปานกลางในช่วง5ปีนะครับ65ถึง69เพื่อรองรับทิศทางการลงทุนการสร้างพื้นฐานในอนาคตวงเงินประมาณ 840,000 ล้านบาทครับอันนี้ก็ออกมายืนยันนะครับว่าเราเป็นหนี้โกต่างประเทศได้นี่นะครับพี่วเนย
ครับ
เรายัง <coughs> มีอะไรก็เรียกภาษาบ้านเรามีปัญญาตรงกันนะไม่ได้เป็นหนี้เที่ยหนี้สาธารณะจนต้องล้มละลายนะครับนะ
อ่า จนโต ลมละลายนี่มันก็แรงเกินนะมัน
ยังไม่ตึงนะเรายังมีความสามารถอยู่
อืม เรามาลมไม่แต่ว่านั้นนะเราก็ต้องคือถ้าเราเอามาเราก็ต้องป้อนเรามีกำลังว่าแบบนั้นเลย
นั่นแหละก็บอกแล้วนี่ก็พ้นปกติอยู่นะ
ครับ